สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จิรชาจิตตปานีรัตน์ครับผมเป็นผู้ช่วยอาจารย์อยู่ในภาควิชาพยาธิวิทยาคลินิก คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับผม ก็สำหรับงานวิจัยที่ผมทำนะครับ เป็นเรื่องโมเดลหารากสาเหตุครับผม Root Cause Analysis สำหรับการสั่งแลบทางห้องปฏิบัติการที่มากเกินความจำเป็นครับผม แล้วก็ได้มีการประยุกต์ใช้กับแลบที่เป็น plasma transferrin ครับทำร่วมกับอาจารย์ที่ปรึกษาครับ อาจารย์วิมลชินสว่างวัฒนากุลครับผม สำหรับจุดประสงค์ในการเข้า R2R Award ในปีนี้นะครับ ก็รู้สึกว่างานวิจัยของเราเนี่ยเป็นงานวิจัยที่ทำมาจากงาน routine นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยเห็นว่ามีปัญหาเรื่องนี้ครับผม นั่นก็คือปัญหาการสั่งแลบที่มากเกินความจำเป็นในโรงพยาบาลศิริราชครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยนำมาคุยกับท่านอาจารย์ที่ปรึกษาว่า เอ๊ะ เราจะพอมีวิธีการอย่างไรได้บ้างไหมที่เราเนี่ยจะลองมาหาสาเหตุ แล้วพอนำมาหาสาเหตุปั๊บเราก็รู้สึกว่า เอ้ย จริงๆที่ทำเนี่ยมันเป็นงานที่เป็นปัญหาที่เราเจอเป็น pain point ที่เราเจอในงาน routine แล้วก็นำเข้ามาปฏิบัติเข้ามากลายเป็น research แล้วครับผม ซึ่งอันนี้มันก็ตรงกับคอนเซปต์ของ R2R ก็เลยได้ส่งมาใน R2R ของปีนี้ครับ ครับผมสำหรับผลลัพธ์ที่เราได้จากงานวิจัยในครั้งนี้นะครับ เราเนี่ยได้เก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็ได้มีการรีวิวข้อมูลทั้งหลายครับผมเพื่อนำมาสร้างโมเดลการหารากสาเหตุหรือ root cause analysis ครับ ซึ่งรากสาเหตุของเราเนี่ยมี 5 ขั้นตอนด้วยกันครับ ขั้นตอนแรกก็คือ describe the problem ครับผม ก็คือมองหาว่าปัญหาอันไหนกันนะที่มันเป็นปัญหาในการสั่งแลบที่มากเกินไปแลบตัวไหนที่เป็นปัญหา และปัญหานั้นมีเยอะมากน้อยขนาดไหน ซึ่งจากที่เรารีวิวมาเนี่ยเราพบว่าแลบ plasma transferrin ในโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยมีการส่งถึงประมาณ 2 เท่าในรอบ 2 ปีที่ผ่านมา รวมถึงได้มีการส่งเนี่ยถ้าสมมติเราคิดเป็นเงินเนี่ยก็ตกประมาณ100,000 บาทต่อปีครับผม อันดับที่ 2 ก็คือการ identify root cause ครับ ก็คือการหารากสาเหตุ ซึ่งเราเนี่ยใช้โมเดล Ishikawa Model หรือ Fishbone Diagram ครับ ในการหาว่าตัวรากสาเหตุที่เรามีเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง ซึ่งแบ่งออกเป็นตามหมวดหมู่ต่างๆ ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเขาเข้าสู่ตัวที่ 3 ครับ นั่นคือ correct information ครับผม correct information เนี่ยเราก็ได้มาดูข้อมูลว่า เอ๊ะ สาเหตุที่แพทย์ส่งมา มันเกิดจากอะไรกันครับผม แล้วเราก็ได้มีการทำแบบทดสอบถามกับแพทย์ต่างๆ ครับผม และสุดท้ายที่เป็นเรื่องของตัว 4 เนี่ยก็คือเรื่องของการดูว่ามี important cause ตรงไหน โดยใช้ตัว Pareto model ในการดูครับผม และสุดท้ายก็ลองมาหาว่าเราจะหา corrective action อะไรได้บ้างครับ รวมเป็น 5 ขั้นตอน สำหรับผลลัพธ์ที่เราได้มานะครับผมเราก็พบว่าปัญหาการสั่งแลบพลาสมา transferrin เนี่ยมีจำนวนหนึ่งเลยนะครับผมในโรงพยาบาลศิริราชครับแล้วก็สาเหตุที่มีนะครับไม่ว่าจะมาจากคนเองหรือมาจาก method หรือมาจากทางห้องปฏิบัติการเองก็มีเช่นเดียวกันครับผมรวมถึงระบบการสั่งแลบในโรงพยาบาลศิริราชเองก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนกันครับ ซึ่งจากที่เราทำมานะครับผมเราก็ลองให้ intervention ครับผมโดยการให้ความรู้กับแพทย์และพยาบาลครับซึ่งก็เป็นความรู้ด้านการส่งแลบโดยเฉพาะการส่งพลาสมา transferrin ในผู้ป่วยที่เป็นโรคซีดครับผมซึ่งหลังจากที่เราให้ความรู้ไปเนี่ยเราได้มีการทำ post test ต่อครับ post test ที่เราทำออกมานะครับผมก็พบว่าการที่เราให้ความรู้ไปเนี่ยสามารถลดการสั่งในแบบสอบถามเนี่ยได้จริงครับผมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยมาคุยกันต่อว่าเอ๊ะแต่การที่เราส่งมาเนี่ยการที่มันลดลงเนี่ยมันยังไม่สามารถลดได้อย่างเต็มที่ครับผมมันยังไม่สามารถลดจนถึงศูนย์ได้สิ่งที่เราคิดกันต่อก็คือว่าแล้วอะไรล่ะที่มันยังเป็น indication ของการส่งพลาสมา transferrin ครับผมซึ่งหลังจากที่เราได้ทำการ focus group ครับผมเมื่อคุยกับแพทย์เนี่ยก็พบว่าพลาสมา transferrin เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยนำมาสู่การพัฒนาเป็นนโยบายในการปิดแลบพลาสมา transferrin ในโรงพยาบาลศิริราชครับ สำหรับการนำไปใช้ประโยชน์นะครับผมงานวิจัยของเราเนี่ยได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับหนึ่งเลยก็ประโยชน์ต่อผู้ป่วยครับผมซึ่งการที่เราสั่งแลบที่ไม่จำเป็นเนี่ยออกไปครับผมก็จะทำให้แลบที่สร้างความวิตกกังวลหรือสร้าง cost ที่มากขึ้นสร้างค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นทั้งต่อผู้ป่วยและโรงพยาบาลก็ลดน้อยลงครับผมอันดับที่2ครับนอกจากส่งผลต่อผู้ป่วยแล้วเนี่ยยังส่งผลต่อโรงพยาบาลนะครับซึ่งถ้าสมมติเราสามารถสั่งและลดการสั่งแลบที่ไม่จำเป็นนี้ออกไปเนี่ยเราก็จะทำให้การใช้จ่ายโรงพยาบาลเราดีขึ้นครับผมอันดับ3นอกจากที่เราได้ทำประโยชน์ต่อผู้ป่วยโรงพยาบาลแล้วเราได้ประโยชน์ต่อทั้งตัววงการในการทำงานของร่างของห้องปฏิบัติการด้วยครับซึ่งตัววิจัยของเราครับผมก็ได้รับการตีพิมพ์ครับผมแล้วก็หลังการตีพิมพ์เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยว่าจริงๆยังมีอีกหลายโรงพยาบาลนะซึ่งจะนำโมเดลนี้ไปใช้เป็นต้นแบบในการประยุกต์เข้ากับตัวแลบต่างๆที่รู้สึกว่ามีการสั่งที่มากเกินความจำเป็นครับผม สำหรับปัจจัยที่มีความสำคัญนะครับผมก็คือเราเนี่ยได้มีการพูดคุยยังไงอย่างเป็นระบบครับซึ่งเราก็จะได้เห็นจากโมเดลของเรานะครับที่มีขั้นตอนถึง5ขั้นตอนแล้วก็เป็นระบบเรียงต่อกันครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์ที่ปรึกษาครับผมรวมถึงภาควิชาครับที่ให้การสนับสนุนในการทำวิจัยครั้งนี้ครับผมและที่แน่นอนครับผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่เข้าร่วมวิจัยทุกคนครับทั้งตัวแพทย์และก็พยาบาลครับที่ช่วยในการให้ข้อมูลแล้วก็นำให้ข้อมูลเนี่ยนำสามารถมาสร้างสิ่งที่ใช้ในการแก้ไขในอนาคตได้ครับผม สำหรับการนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับผมซึ่งผมเนี่ยได้คุยกันแล้วว่ามันสามารถจะเข้าได้ทั้ง 3 ภารกิจของโรงพยาบาลศิริราชครับพันธกิจแรกก็คือเรื่องของการบริการครับเราเนี่ยสามารถนำโมเดลครั้งนี้เนี่ยนำไปใช้ในการวิเคราะห์การสั่งแลบที่มากเกินไปในแลบอื่นๆได้อีกครับอันดับที่ 2 ในการศึกษาเราสามารถนำสิ่งที่เราได้มาเนี่ยนำไปสอนให้แก่ทั้งแพทย์และก็แพทย์ประจำบ้านว่าเรามีการโมเดลในการวิเคราะห์รากสาเหตุแบบนี้ซึ่งสามารถจะส่งต่อให้กับโรงพยาบาลอื่นๆในอนาคตได้ครับอันสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของวิจัยครับผมซึ่งพอเรามีวิจัยอันนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็สามารถจะต่อยอดทำงานวิจัยอื่นๆเพิ่มเติมในการหารากสาเหตุหรือวิธีการแก้ไขการสั่งที่มากเกินไปได้ครับ สำหรับปัญหาในงานวิจัยครับจริงๆก็ถือว่ายังมีน้อยนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆงานวิจัยจริงๆก็เนื่องจากตัววิจัยของเราเนี่ยมีลักษณะที่เป็น survey base ครับซึ่งพอมันเป็น survey base เนี่ยมันอาจจะต้องมีการที่ใช้แบบสอบถามให้แก่แพทย์พยาบาลครับผมซึ่งแน่นอนว่าในโรงพยาบาลศิริราชของเรานะครับการที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้เวลานานครับผมแล้วก็อาจจะทำให้ไม่มีเวลาในการตอบครับผมซึ่งในการแก้ไขเนี่ยก็คือ มีการทำแพลตฟอร์มในการตอบหลายแบบไม่ว่าจะเป็นทั้งในกระดาษทั้งจากตัว Google Form ซึ่งพอเราใช้ modality หลาย ๆ อย่างในการเก็บข้อมูลเนี่ยก็ทำให้เราได้ข้อมูล จำนวนถึงเกณฑ์ที่เราสามารถจะนำมาวิเคราะห์ต่อได้ครับผม สำหรับอุปสรรคในการนำไปใช้ประโยชน์นะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาบางกลุ่มครับก็คือปัญหาที่เป็นกลุ่มของการที่ระบบงานของเราครับซึ่งปัญหาที่เป็นระบบงานเนี่ยจะมีความที่แก้ไขได้ยากครับผมมากกว่าการให้ความรู้หรือการแก้ไขระบบใน IT ด้วยซ้ำครับผมซึ่งระบบงานตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับตัวอย่างเช่นการสั่งแลบโดยใช้กระดาษอย่างเงี้ยครับผมซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่จะต้องหาทางแก้ไขต่อไปในอนาคตครับผม ครับผมอย่างที่บอกในอุปสรรคนะครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยเรามีปัญหาในการที่ตัวผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยไม่ครบครับผมแต่พอหลังจากที่เราลองใช้เปลี่ยนตอนแรกเป็น Google Form ครับตอนหลังเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นกระดาษพบว่าพอเราใช้กระดาษอ่ะการตอบมากขึ้นครับผมแล้วก็สามารถเก็บข้อมูลได้เกือบครบเลยครับในกลุ่มของพยาบาลซึ่งก็ต้องขอบคุณทางพยาบาลมาณที่นี้ด้วยครับ นอกจากนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของผมก็คือการได้รับรางวัล R2R ในครั้งนี้ครับเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่างานของเราเนี่ยเป็นงานที่ใช้จบ Resident ครับผมจบแพทย์ประจำบ้านอาจจะนำมาใช้ในการส่งขอรางวัลต่างๆได้ลำบากครับผมแต่พอนำมาส่ง R2R ก็พบว่าจริงๆงานของเราเนี่ยมันก็เป็นปัญหารูทีนแล้วก็นำมาใช้ในการ research ได้ครับผมแล้วก็ยังผสมผสานในแง่ของการใช้การ CQI รวมถึงการใช้ Lean Management เข้ามาประกอบ ก็เลยสามารถจะนำมาให้สามารถนำมาส่งให้ R2R ได้ครับผม ครับผมสำหรับสิ่งที่อยากจะฝากให้กับทุกคนนะครับ ก็จริงๆการทำงานวิจัยครับตอนช่วงเริ่มต้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยจริงๆมันก็ยากนะที่เราจะมานั่งหาคิดหัวข้อวิจัย หรือนำมาหาตัว methodology ที่ยากๆครับผม แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติเรากลับมาคิดในดั้งเดิมของเรา อะไรที่เป็น pain point ในที่ทำงานของเราครับผม อะไรที่เป็น pain point ในการรักษาคนไข้ จริงๆ สิ่งเหล่านี้นะครับผมเราสามารถนำหยิบมาเป็นประเด็นในการทำงานวิจัยได้ งานวิจัยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น quantitative หรือการเป็นการวัดผลเสมอครับผม อย่างในงานวิจัยของผมเองเนี่ยก็เป็น survey base ซึ่งก็สามารถจะนำมาทำเป็นงานวิจัย แล้วก็ออกมาให้สู่เป็นงานรางวัล R2R Award ได้เช่นเดียวกันครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับตัวผู้ทำงานวิจัยทุกคนนะครับผมในการหาหัวข้อวิจัย แล้วก็ลงมือปฏิบัติทำงานวิจัยต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณครับ